เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังรวมกับศูนย์วิจัยพืชสวนตรังเก็บข้อมูลทุเรียนพื้นบ้านเพื่อพัฒนาคุณภาพให้มีชื่อเสียงเป็นทุเรียนพื้นบ้านอัตลักษณ์จังหวัดตรังปี 2565 นายวสันต์สุขสุวรรณเกษตรจังหวัดตรังมอบหมายให้นางกัญญารัตน์การจันทร์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตรวมกับศูนย์พืชสวนตรังและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอนาโยงลงพื้นที่เก็บข้อมูลทุเรียนพื้นบ้านตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อคัดเลือกทุเรียนพื้นบ้านตำบลช่องอำเภอนาโยงจังหวัดตรังสายพันธุ์ดีอนุรักษ์และขยายพันธุ์พร้อมพัฒนาคุณภาพให้มีชื่อเสียงเป็นทุเรียนพื้นบ้านอัตลักษณ์จังหวัดตรังปี 2565 เป้าหมายดำเนินการร่วมกับกลุ่มเกษตรกรตำบลช่องคือคัดเลือกสายพันธุ์อย่างน้อย1สายพันธุ์มาพัฒนาขยายพันธุ์ให้แปลในแปลงต้นแบบจำนวน1แปลงทั้งนี้จากการพิจารณารวมกันมีมติคัดเลือกชายควรเป็นทุเรียนพื้นบ้านพันธุ์ดีของตำบลช่องเนื้อละเอียดสีเหลืองอ่อนมีเส้นใยปานกลางรสชาติหวานมันกลิ่นไม่แรงผลมีรูปทรงยาวผลสุกผิวเปลือกสีเขียวและได้ลงพื้นที่เก็บตัวอย่างทุเรียนพื้นบ้านในพื้นที่ตำบลนาชุมเฮ็ดอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังมาศึกษาลักษณะต่างๆซึ่งพบว่าเฟืองฟู่เป็นทุเรียนพื้นบ้านที่น่าสนใจอีกพันหนึ่งโดยมีรสชาติที่หวานมันเนื้อละเอียดเนื้อมีสีเหลืองอ่อนผลกลมคั่วใยเมื่อสุกผิวเปลือกยังคงมีสีเขียวจึงได้มีการเก็บข้อมูลเบื้องต้นเพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน